Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก ตอนที่ สิบ เหตุผลที่ไฮเอลฟ์อยู่บนเกาะ หลังจากเหล่าไฮเอลฟ์ออกไปล่าสัตว์ มุโคดะก็วุ่นอยู่กับการเตรียมอาหารเย็น ทั้งทงคัตสึและไก่ทอด เมื่อทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพเหล่าไฮเอลฟ์ก็กลับมาพร้อมกับเหยื่อที่ต้องทำให้มุโคดะต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว เราล่าคอกคาทิสมาได้แล้วเยอร์เกนประกาศก้องเช่นนั้น พร้อมกับนำคอกคาทิสออกมาจากกล่อง item box ของตน สี่ร่างใหญ่ถูกวางกองอยู่ตรงหน้าของมุโคดะตรงนั้นมมันใหญ่มาก มุโคดะต้องอุทานออกมาเช่นนั้นด้วยความตกตะลึง คอกคาทิสพวกนี้ใหญ่กว่าที่มุโคดะเคยเห็นถึงสองเท่า <laughs> ก็ที่เกาะนี้น่ะคอกคาทิสตัวใหญ่มากเลยละ หญิงสาวไฮเอลคนหนึ่งอธิบายออกมาเช่นนั้น เยอร์เกนเองก็พูดว่าไม่ใช่แค่คอกคาทิสนะ สัตว์อสูรที่นี่ตัวใหญ่กว่าที่อื่นหมดเลย หญิงสาวอีกคนก็กล่าวเสริมว่า เห็นท่านมุโคดาตกใจแบบนั้นทำให้นึกถึงตอนที่เรามาถึงที่เกาะนี้ใหม่ๆเลยละ ส่วนไฮเอลอีกคนก็บอกว่า ใช่แล้วใช่แล้วตอนนั้นเองพวกเราก็ตกใจแบบนี้เหมือนกัน พอทุกคนพูดแบบนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้น พวกไฮเอลดูท่าจะสนุกสนานกับการเห็นมุโคดะแสดงอาการประหลาดใจเช่นนี้ออกมา มุโคดะมองคอกคาทิสร่างยักษ์ด้วยความกังวล เขาต้องเป็นคนชำแหละพวกมันทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย มุโคดะแค่ชำแหละตัวเดียวเล็กๆก็ใช้เวลามากแล้ว แต่นี่มีถึงสี่ตัวใหญ่ๆ เออ แล้วเรื่องชำแหละล่ะครับ มุโคดะจึงเอ่ยถามออกไปเช่นนั้นอย่างลังเลเล็กน้อย ไฮเอลคนหนึ่งจึงบอกว่า นี่เจ้า เยอร์เกน เจ้าจะให้เขาเป็นคนชำแหละเองงั้นเหรอ ชายไฮเอลที่ยืนอยู่ข้างเยอร์เกนกล่าวเช่นนั้นแล้วหัวเราะ เยอร์เกนจึงบอกว่าพวกเราจัดการเองอยู่แล้ว ว่าแล้วเหล่าไฮเอลก็พากันยกคอกคาทิสไปยังโรงเรือนที่เปิดโล่งที่นั่นมีโต๊ะชำแหละและมีมีดหลายเล่มวางเรียงรายอยู่ พวกเขาเริ่มลงมือชำแหละคอกคาทิสกันอย่างชำนาญ นี่พวกคุณชำนาญกันมากเลยนะครับ มุโคดะเอ่ยชมออกไปเช่นนั้น ชายไฮเอลคนหนึ่งจึงบอกว่าก็ต้องทำเองทุกอย่างนี่นะเพราะอยู่ที่นี่ทุกๆอย่างก็ต้องทำเองหมด ชายไฮเอลอีกคนก็พูดอย่างภาคภูมิใจอีกว่าข้าเองก็ถนัดเรื่องชำแหละมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่แล้ว ส่วนหญิงสาวไฮเอลคนหนึ่งก็แซวว่าก็แน่ละ เพราะนายเคยทำงานนี้ตอนที่อยู่เมืองมนุษย์นี่นะ มุโคดะจึงทวนคำด้วยความสงสัยว่าไปเที่ยวเมืองมนุษย์มางั้นเหรอครับ หลังจากมุโคดะถามเช่นนั้น ขณะที่มือยังคงชำแหละคอกคาทิสอยู่ เหล่าไฮเอลก็เริ่มเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้กับมุโคดะได้ฟัง เยอร์เกนนั้นแนะนำสมาชิกในกลุ่มให้มุโคดะได้รู้จัก เริ่มจากอะเดราภรรยาของเขาที่มีผมสีน้ำตาลอ่อนและดวงตาสีม่วงอเมทิสเวลเดชายร่างสูงผมสีน้ำตาลเข้มและดวงตาสีน้ำเงินเข้มเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการชำแหละที่ว่าต่อมาก็คือเซลมาภรรยาของเขาที่มีผมสีทองและดวงตาสีชมพูอ่อนต่อไปก็คือลาดเมียชายร่างกำยำผมสีเทาและดวงตาสีฟ้าอ่อนภรรยาของเขาก็คือลาวลาที่มีผมสีน้ำเงินและดวงตาสีเขียวเข้มพวกเขาทุกคนมีผมยาวถึงเอวและมีรูปร่างหน้าตางดงามมากๆพวกไฮเอลไม่ได้เกิดและเติบโตบนเกาะนี้พวกเขามาจากทวีปใหญ่หรือทวีปที่มีอาณาจักรเลออนฮาร์ตตั้งอยู่นั่นแหละพวกเขาอพยพมาที่เกาะนี้เมื่อประมาณสามร้อยปีก่อนในเวลานั้นสงครามระหว่างอาณาจักรมนุษย์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นและมนุษย์เริ่มตามล่าไฮเอลที่มีพลังเวทสูงเพื่อนำไปเป็นทาสสงครามพวกเขาบุกรุกเข้าไปในป่าที่ไฮเอลอาศัยอยู่แม้ว่าจะมีมนุษย์ที่พยายามเข้าไปในป่าเพื่อจับไฮเอลไปเป็นทาสแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไปไม่ถึงใจกลางป่าละนะบ้างก็ล้มเลิกกลางทางบ้างก็ถูกสัตว์อสูรฆ่าตายแต่ในช่วงเวลานั้นอาณาจักรมนุษย์ได้จ้างนักผจญภัยจำนวนมากให้บุกรุกเข้าไปในป่าของไฮเอลจริงๆแน่นอนว่าพอเล่าถึงตรงนั้นเฟลและผู้เฒ่ากรก็บอกว่ามีไฮเอลที่ตนเองยอมรับอยู่เช่นเดียวกันและคนคนนั้นก็แข็งแกร่งเอามากๆกลับเข้าเรื่องกันต่ออาณาจักรมนุษย์นั้นคงตระหนักได้ดีว่าเหล่าไฮเอลเป็นกำลังสำคัญในการพลิกสถานการณ์สงครามได้และด้วยเหตุผลนั้นการล่าไฮเอลจึงดูหนักหน่วงขึ้นพวกเยอร์เกนและเหล่าไฮเอลอีกประมาณหกสิบคนจึงต้องจำใจอพยพมายังเกาะแห่งนี้นั่นเองอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปีไฮเอลบางส่วนก็เริ่มที่จะตัดสินใจออกจากเกาะแห่งนี้ไปพวกเขาอยากเป็นอิสระและมักจะเดินทางไปเที่ยวเมืองมนุษย์เพื่อพักผ่อนหย่อนใจบ้างลาวลาบอกว่าในเมืองมนุษย์นั้นมีอะไรให้ทำเยอะแยะมันสนุกดีออกเยอร์เกนก็เสริมว่าโดยเฉพาะพวกรุ่นของเราพอโตขึ้นก็ไปเที่ยวเมืองมนุษย์บ่อยๆช่วงนั้นมีเอลฟ์อยู่ในเมืองเยอะพวกเราเลยไม่ถูกจับได้ว่าเป็นไฮเอลฟ์ถ้าจะพูดถึงอายุของพวกเยอร์เกนพวกเขาก็มีอายุประมาณหกร้อยกว่าปีแล้วล่ะนะพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์สักพักแล้วค่อยกลับมาที่ป่าหรือเกาะแห่งนี้แต่ช่วงเวลาสักพักของไฮเอลที่ว่านั้นมันก็คือสิบปีขึ้นไปแล้วนะเวลเด ผู้ที่คุยโวเรื่องความสามารถในการชำแหละสัตว์อสูรนั้น บอกว่าตนเองเคยทำงานแผนกชำแหละของกิลด์นักผจญภัยในเมืองมนุษย์มาก่อนด้วย แม้ว่าการใช้ชีวิตบนเกาะจะปลอดภัยจากสงคราม แต่มันก็ขาดความตื่นเต้นไปนั่นแหละเหล่าไฮเอลฟ์หลายคนจึงเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและอึดอัดกับชีวิตที่ถูกตัดขาดจากทวีปใหญ่ พวกเขาจึงต้องทยอยออกจากเกาะไป สุดท้ายก็เหลือแค่พวกเราหกคน เยอร์เกนสรุปออกมาเช่นนั้น ใช่แล้วละพวกเราก็เคยคุยกันว่าจะกลับไปที่ทวีปใหญ่เหมือนกัน อืม แต่ก็พูดแบบนี้มาสิบปีแล้วนี่นา นั่นสินะ แต่การได้เจอมนุษย์อีกครั้งแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ พวกเรากลับไปที่ทวีปใหญ่กันจริงๆเถอะ ใช่ใช่อยากจะไปสนุกในเมืองมนุษย์อีกครั้งจัง เหล่าไฮเอลฟ์คุยกันจอแจเช่นนั้นทว่าแม้จะคุยกันซะเยอะ แต่พวกเขาก็ชำแหละคอกคาทิสไปด้วย ตอนที่คุยกันถึงตรงนี้ งานชำแหละก็เสร็จสิ้นพอดี งั้นผมขอตัวไปทำไก่ทอดก่อนนะครับ มุโคดะบอกกับพวกไฮเอลฟ์เช่นนั้น มุโคดะเริ่มหั่นเนื้อคอกคาทิส และนำไปหมักในซอสถั่วเหลือง ว่าแต่คุณมุโคดะมาที่เกาะนี้ทำไมงั้นเหรอครับ เยอร์เกนกล่าวถาม มุโคดะก็บอกว่าเรื่องมันยาวนะครับ ว่าแล้วมุโคดะก็เล่าเรื่องมังกรเขียวให้กับเหล่าไฮเอลได้ฟัง พร้อมกับทำไก่ทอดไปด้วยอ๋อ มังกรเขียวนั่นน่ะเหรอ มันดุร้ายมากเลยนะครับ คุณมุโคดะจะไหวงั้นเหรอ พอเยอร์เกนกล่าวถาม มุโคดะก็บอกว่าผมไม่ได้จะไปล่ามันเองหรอกครับ ว่าแล้วมุโคดะก็ชี้ไปที่เฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุย อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา เยอร์เกนกล่าวเช่นนั้น พวกไฮเอลคนอื่นๆ ก็มาเข้าร่วมวงสนทนาด้วย พวกเขาบอกว่า เฮ้ย นี่พวกนายจะไปล่ามังกรเขียวนั่นน่ะเหรอ ถ้ามีพวกเรามากกว่านี้อีกสักหน่อย พวกเราคงจะไปล่ามันแล้วละเวลเดและลาเมียพูดอย่างน่าเสียดายเช่นนั้น ใช่ใช่พวกเราหกคนก็พอจะล่ามันได้อยู่ แต่มันคงจะอันตรายมาก ใช่ ถ้าล่าได้ก็ดีนะสิ เนื้อของมังกรอร่อยมากเลยนะ อเดลา เซลมา และลาวลา พูดอย่างน่าเสียดายเช่นนั้น เฟลจึงถามขึ้นมาว่า เดี๋ยวนะ พวกเจ้าเคยกินเนื้อมังกรมาก่อนงั้นหรือ อเดลาจึงตอบว่า อ๋อ ก็เคยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อยอะไรนักหรอก อเดลาตอบเช่นนั้นเหล่าไฮเอลทุกคนก็พยักหน้าเห็นด้วย พวกเจ้าล่ามันเองงั้นหรือ เฟลกล่าวถามต่อ เยอร์เกนก็ตอบว่าแน่นอนสิ ผู้เฒ่ากรที่ได้ยินบทสนทนาก็เงยหน้าขึ้นมาถามว่า แล้วพวกเจ้าชำแหละมันเองด้วยงั้นหรือ เวลเดก็ตอบว่าแน่นอนสิข้าก็เคยชำแหละมันสองครั้ง พอได้ยินเหล่าไฮเอลบอกเช่นนั้น เฟลและผู้เฒ่ากรก็มองหน้ากัน แล้วยิ้มอย่างมีเลศใน มุโคดะจึงรู้สึกขนลุกแบบแปลกๆ เขาไม่ชอบลางสังหรณ์แบบนี้เอาซะเลย แต่มุโคดะก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบทสนทนานั้น และตั้งใจทำไก่ทอดของตนเองต่อไป แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย